สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการซ่อมบานพับ ทางด้านซ้ายกันนะครับ ตัวนี้มาในอาการหักเลย จะทำการหลอมเบ้าขึ้นใหม่แล้วก็ทำการซ่อม เดี๋ยวเราไปดูหลัง จากที่เราลงกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่ผมทำการลงกาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการประกอบเครื่องเสร็จ ตัวบานพับก็เปิดปิดใช้งานได้ปกติ ผมจะทำการคลายตัวบานพับเพื่อให้มันเปิดปิดง่ายขึ้น ตอนแรกมา ฝืดเลย ตอนนี้ ลื่นขึ้นแล้ว เปิดปิดใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการซ่อม body สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีอาการ body หักนะครับ สามารถส่งซ่อมได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถติดต่อมาทางเพจ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ